เห็นคุณเป็นแบบเงาเงามืดๆอยู่ <laughs> ในกล้องเขาเห็นคุณเป็นเงามืดๆอยู่ สีส้ม สีแดง ข้างบนเป็นสีฟ้าเหรอ สวยสวยสวย สีเหลืองแล้วนะ เอาเหลืองเหรอ ในจอแดงแดงแป๊ดเลย เห็นปะ เอาละ เอาละ จะได้อะไรมาเพิ่มกันเถอะ เฮ้ย พลังงาน ยิงเลเซอร์ป่ะ น่าจะเป็นแบบ dash มันจะทำให้หลอดเต็มหรือเปล่า พลังงานหลอดเต็ม พอหลอดเต็มปุ๊บมันจะชาร์จ พอชาร์จแล้วก็ อะไร โอ้โห พลังงานเราแบบเยอะแยะมาก เดี๋ยวนี้ไปเติมครับ เสียใจด้วยนะ มันเข้าไปแล้วแต่มันยังลองได้ โคตรเจ๋ง คือต้องทำให้หลอดตันก่อนครับ มันจะทำงานพลังงานไฟฟ้าจะวิ่ง ไปเลย อแมนดา อแมนดา มันต้องชาร์จพลัง ผมว่าผมต้องใช้ตัวหล่อเย็นมาทำงานแล้วอย่างเงี้ย ลำบากละ มันน่าเต็มยัง เต็มมันดูยังอ๋อหลอดทั้งด้านหน้าอีก3หลอด โอเค น่าเต็มแล้วปะ เต็มแล้วก็ดันมัน ว้าเต็มพลัง อย่า <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ โอ้เกมนี้แบบ mechanic มาเพิ่มเรื่อยๆแบบผมตื่นเต้นจัดเลย โอ้ โห โอ้มีของให้เก็บ โอ้ ไม่ทันแล้ว เรือเขาไปแรงเกิน พลังงานหมด โอเค เป็นความรู้ใหม่ที่ดีครับ โอ้ แต่กินพลังงานเชื้อเพลิงไปเยอะมากเลยเนี่ย เอาดูก่อน ดูฉากก่อน ใต้น้ำที่อ้างว้าง กับท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เรายังติดอยู่บน เรือของเรา <laughs> เรืออแมนดา เป็นฉากที่สบายอย่างในฉากนี้ พอเป็นฉากที่มันยิ่งใหญ่แล้วผมทนไม่ไหวจริงๆที่จะทำสิ่งนี้นะครับ ผมอยากให้เรือมันแบบดูสวยงามอะดิ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ยกระตุกโลพี ถ้าเราขับด้วยแรงเต็มที่มันก็ต้อง มีอยากเปิดฟังก์ชันของเรือดิวะ ฟีเจอร์นี้มันอุตส่าห์ทำมาให้เราผ่านตำแหน่งแรกได้แปลว่ามันต้องควรจะเปิดปะ ไปเลย มาดิ เพื่อความสวยงามอยู่แล้วพวกเรา น่าจะเท่านี้ ลงไปได้ มันก็ปล่อยใบเรือไว้อย่างนี้แหละครับ ปั๊มที่ต่อ อีเอาอีกแล้ว พอกูเปิดใบเรือเท่านั้นแหละมันก็จะฟ้าผ่าเหรอ อันนี้เตรียมมาไว้เบรกอะครับ เฮ้ย ปลากระพงไม่ใช่ <laughs> แมงกะพรุน เอะอะแมงก็ปลากระพงหมดทุกอย่างเลยไม่ได้ อู้ ว้าว จังหวะนี้มันต้องดำน้ำแล้วปะเพื่อความสวยงามปะวะ ใช่ใช่จังหวะนี้ต้องดำน้ำไป ไป เราจะดำน้ำอู้กระตุกอุ้ย แมงกะพรุนมันเยอะเหรอ เชื่อเกมจะค้างแล้วควร ผมว่ามันเป็นเพราะว่าเราทำงานเยอะเกินเว้ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเสาทั้งเครื่อง <laughs> ทั้งดำน้ำ <laughs> สามอย่างพร้อมกัน เหมือนกับโปรแกรมจะระเบิดแหละ เฮ้ยลงแล้วลงแล้วเฮ้ย ใจเย็นทุกคนอดทนไว้ อดทนไว้ เฮีย simulator ก็ไม่ไหว CPU ว่าไง CPU 7.5% ก็ไม่ได้ระเบิดนี่หว่า CPU ไม่ระเบิดแต่เกมกูจะระเบิดแล้ว <laughs> ต้องอดทนนะครับทุกคนเพื่อแมงกะพรุน อยากได้ฉากที่เห็นแมงกะพรุนเยอะๆปรากฏว่าพอเรือลงมาปุ๊บแมงกะพรุนหายหมดละ โอ้ เป็นฉากที่สวยงามนะครับแต่ว่า สวยงามเวลาเห็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆแล้วก็เตรียมตัวหาทางหนีได้เลยอันตรายมากครับแมงกะพรุนพวกนี้ ที่มันเรืองแสงเพราะว่ามันล่อเหยื่อไงล่ะ ที่มันเรืองแสงเพื่อว่ามันป้องกันตัวไงล่ะ ว่าแต่เสาเราลงมาอย่างเนี่ยผมว่าผมต้องไปปิดเสาแล้วอะไม่งั้นเครื่องระเบิดแน่ ไอ เอ้ยตามเลยไม่ทันหายกระตุกแล้วว่ะ อ๋อเสามันพับเสร็จแล้วครับก็หายกระตุกสิครับรออะไรล่ะ เฮ้ยรอด้วยรอกูนี่แหละเรือเนี่ยรอกูก่อน เดี๋ยว ว้า เฮ้อ แม่งเอ้ย โอ้ยกระตุก แต่ว่าอยู่ข้างนอกแล้วไม่กระตุกเว้ยอยู่กันในเรือปุ๊บแบบไม่เรือ ดู โดยรวมแล้วกัน แมงกะพรุนไปแล้วครับแต่ว่าเรือเรายังลงอยู่ ต้องเอาเรือเราขึ้นเดี๋ยวนี้ ก่อนที่เรือเราจะระเบิด ขึ้นโอ้ภารกิจช่วยชีวิตเรือแมนด้าขึ้นน้องน้องอย่าเบิด อย่า ขึ้นก่อน ชีพหายอยากได้ภาพสวยเกินแต่นี้ อยากได้ภาพสวยจนเรือแทบจะระเบิดเกมก็จะระเบิดเหมือนกัน ขออนุญาตขึ้นก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว ช็อตนี้ถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดดูแบบความเร็วคูณ2อาจจะพอดีก็ได้นะ ผมว่าเราออกไปรอข้างนอกดีกว่า ข้างนอกไม่กระตุกใช่ปะข้างในกระตุกเราก็ไปข้างนอกดีครับรออะไร อ่ะข้างนอกไม่กระตุกไป โอเคข้างนอกไม่กระตุกครับ เราก็อยู่ข้างนอกอยู่ตรงเนี้ย ข้างในกระตุกก็ออกมาข้างนอกสิครับรออะไรล่ะจบเคลียร์ปัญหา ขึ้นไปเลย น้องรอให้อแมนด้าขึ้นไปก่อนนะครับ สนุกจริงๆเกมนี้ ขึ้นละ เอาอีกแล้ว เป็นท้องฟ้าน่านน้ำที่แสนสงบนะครับก็ที่มันกระตุกเมื่อกี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเสากระโดงเรือเราเปิดทิ้งไว้แล้วก็ลงไปอันนี้น่าจะ reset แล้ว มั้งนะ โอเค แต่ว่ามา reset โอ้ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ มันเป็นเขตภูเขาหรือว่าเกาะหรืออะไรสักอย่างเลย แต่อันดับแรกก็ นะครับก็ต้องเปิดกระโดงเรืออ่ะล่วง เสาเรือของเราก่อน เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยพูดจนเหนื่อยเกมนี้มันจะจบเมื่อไหร่วะ ตรงนี้ละมั้ง ไม่ถึงหรอถึงปะ ถึงไหม เออ อย่ากระตุก ไม่กระตุกครับ โอเค เอาพลังงานหมดพอดีเลย หน้าโอ้ เจอเป็นน้ำแข็งครับแผ่นน้ำแข็ง เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ต้องรู้ตัวตอนนี้เราความแรงเต็มที่ คนก็ชนเหรอวะมาดิ รออะไรล่ะครับ ผมอยากแบบพุ่งจรวดตอนทุกอย่างทุกอย่างระเบิดระเบ้อดูละ แต่ผมชอบจริงนะ background เกมนี้มันทำสวยมากเลยนะ ใช่ไหมใช่ไหม ไปเลย ไปเลยข้างหน้ามีอะไร มีอะไรไม่รู้แต่ ที่รู้ตอนนี้คือ ไม่มีใครหยุดผมอยู่ไม่มีใครหยุดผมได้ผมมาด้วยความแรงเต็มพิกัด แล้วก็ ไป อ้าว ไปเปิดสวิตช์ ไปเลย ว้า <laughs> ตื่นเต้นได้เปิดแบบเต็ม speed แบบ speed <laughs> เปิดแบบเต็ม speed โดยที่โอ้ เรือถึงกับจะระเบิด ผู้บิดตัวแบบเต็ม speed แบบตอนอยู่แบบไม่มีอะไรให้เราชนนะครับมันเป็นเรื่องที่สุดยอดจริง อะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ แต่ว่าพลังงานเราใกล้จะหมดแล้วนะต้องแวะไปเก็บ ถ้าเจอนะ ถ้าเจอจะขึ้นเถอะ ถ้าเจอเดี๋ยวจะแวะเก็บแล้วกันนะครับ โอเค อย่างเป็นไปได้ด้วยดี ฝนตกแล้วว่ะฝนตกแล้วผมเอาเสาลงก่อนเดี๋ยวแม่งฟ้าผ่าอีก ลำบากอีก เอาข้างบนระเบิด เกิดอะไรขึ้นเสามันลมแรงเหรอ ก็ดีครับน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องใช้อุปกรณ์ซ่อมของเรา หนึ่งขีดสุดท้ายในการซ่อมเสากระโดงเรือนี้พอดีอุ้ยขึ้นดิ <laughs> ใช้ได้นะผมว่าเกมนี้สนุก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝนตกหนักกระตุกเลยเอาอีกแล้ว อย่า ทีนี้แบบ อยู่ข้างนอกแล้วมันกระตุก ทีเมื่อกี้อยู่ข้างในแล้วกระตุกจะเอาไงกันแน่ ซูมออกซูมออกเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ต้องเร่ง speed กับพลังงานก้อนสุดท้ายของเรา ไอ้อแมนด้าฉันเชื่อเธอ อย่าดับอย่าดับนี่ ชิบหายละ คนหยุดแล้วหายกระตุกแล้ว ไม่ ในที่สุด เราก็รอดแต่เราชน แล้วอ่ะ อันนี้ติดโซ่ด้วยว่ะ ดับเครื่องก่อน อ้าวแต่เราชนมันมาแล้วเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรข้างหน้ามีอะไรให้เราหยุดพอดีเลย โอเค ทุกอย่างหยุดแล้วนะ อย่ากระตุกได้ไหมทุกอย่างหยุดแล้ว หรือว่าผมต้องปิดเปิด session ใหม่วะแป๊บนึงนะทุกคน session ของเกมมันอาจจะบงไปแล้วมัน auto save ยังไง เชี่ยไม่ใช่ขึ้นมาแล้วแบบคลืคลืคลื ไปดูกันแล้วกัน อยู่ในน้ำไม่กระตุกครับ อ๋อมีของจริงด้วยวะ เพื่อพลังงาน แต่เราจะถอยเรือยังไงอะ โอเค เราจะเก็ตเอ๊ะทำไม ฝาเรามันเปลี่ยนทางป่ะวะ ลวง แล้วที่มันกระตุกเพราะว่ามันมีทุกอย่างมากเกินไป เราจะต้องถอยเรือแต่เราไม่มีพลังงานแล้วเราต้องใช้พลังงานลม เดี๋ยวโดยใช้ลม เรา ต้องผ่าน ด้วยกัน ไม่ พลังงานลมไหมล่ะจาน ถอยโฟ้ยถอยถอยไม่ใช่ไปข้างหน้า โอ้ my god ถอยครับ หมุนครับ ไม่ได้อีก ถอย นั่นแหละถอย ถอยไม่ได้ครับ โอเคเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน ถอด ขึ้นนี้ก่อนแล้วกันครับทำ เฮ้ย ยิ่งเรือใหญ่ยิ่งกระตุกว่ะไปสำหรับ part นี้เราไปกันต่อ ที่ puzzle นี้แล้วกันออกเมาส์ติดเนี่ย เมาส์ติดจอ ปึ๊บ เราขึ้นไปดูกันครับผ่านอันนี้เราค่อยว่ากันว่าเราจะปิด session ใหม่เพราะว่า เหมือนกับอาจจะเปิดนานแล้วเปล่าเกมนี้ไม่ได้พักเลยดิ ซึ่งการที่แบบ reset cache หรือว่าอะไรพวกนี้อาจจะช่วยได้ครับ นี่คือ อ่าฮะ เหมือนกับเป็นตัวยกอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันขึ้นไปดูข้างบนก่อน หาซื้อสวิตช์มาเล่นดีไหม จะได้ไม่กระตุกกระตุก ว่าไปนั่น ว่าไปนั่น หมุนเหรอ เอาละวะยกเรือข้ามแล้ววะคราวนี้ นี่ไม่มีอะไรเนาะ โอเคแปลว่าเราจะต้องลงไปยก อันนี้ลงมา ปิดด้วย โอ้ เอ๊ะ แล้วไงทีนี้ แล้วก็หมุนกลับไปปะ หมุนกลับไปเหรอ มันปิดอะครับ ไงดี นี่ปะ มันขึ้นไม่ได้นี่ เอ๊ะ แล้วไงต่อ ลงก่อนแล้วกัน <coughs> ประตูจะไม่เปิดใช่ไหม ว่าเราต้องปีนข้ามแล้วก็ลงน้ำไปเลย ชัวร์ โอ้ ได้เรื่องแล้วว่ะ โอเค ทีนี้เราต้องหมุนมันไปทางเรือเราเพื่อไปยกเรือ ผมว่านะ แต่อันดับแรก กินน้ำก่อน <coughs> คอจะแหกแล้ว ถ้าหมุนมันคือฝั่งนี้ เราต้องหมุนก่อน แล้วเราค่อย เลื่อนมันไปข้างล่าง โอเค หมุนคอมันก่อน พอหมุนเสร็จแล้วเราก็เลื่อนข้างล่าง เลื่อนข้างล่างปุ๊บ เราก็จะสบาย อ้าว กดไม่ได้ อะไรนี่ กดไม่ได้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้น จะตุยแล้ว ไม่เป็นไรด้วย น้องตกจากที่สูงไม่เป็นไรด้วยว่ะ ของจริง นะ ลงไปยกเหล็กขึ้นมา แล้วดึงขึ้น พอดึงขึ้นปุ๊บ ทางก็จะเปิดออก แล้วที่ผมเห็นอยู่ในน้ำนี่คือเป็นแบบพลังงานปะ แหล่งพลังงานของเรา ว้าว นี่เราต้องดำน้ำว่ะ และคำว่าดำน้ำ หมายความว่าอะไร คำว่าดำน้ำหมายความว่า มันจะกระตุกอีกไหมนะ ตอนนี้ดำไม่ได้เดี๋ยวไม่มีพลังงานนะ ทำไงดีวะ เดี๋ยวเป็นว่าเราดำลงไปก่อนแล้วกัน แล้วค่อยว่ากัน